สิ่งดีๆ มาก
สวัสดีค่ะ
มาย ที่พระองค์ประทานในข้า
ชนัญญานนทจิตนะคะหรือว่าอีฟนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นวันสวัสดิสถาบันนะคะ ข้าพเจ้าจะมาแบ่งปันพระพรในเรื่องของการทำงานและการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทฟูจิซีร็อกซ์ประเทศไทยจำกัด และก็รับใช้พระเจ้าอยู่ในบทบาทหัวหน้าหน่วยของสถาบันนะคะ ก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้มาทำงานที่ฟูจิซีร็อกซ์ข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสอธิษฐานขอกับพระเจ้าอย่างเจาะจงในเรื่องของการทำงาน แล้วก็อยากจะได้ทำงานประจำด้วยนะคะ โดยที่ไม่ติดในเรื่องของเวลาในการรับใช้พระเจ้า เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้าก็คือเรื่องของการรับใช้พระเจ้ามากขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้า และตลอด 4 ปีกว่าเองที่ข้าพเจ้าได้ทำงานที่นี่ ข้าพเจ้าเองก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หลายท่านไม่ว่าจะเป็น manager หรือว่า supervisor เอง แล้วก็หัวหน้าของข้าพเจ้าเองเนี่ยก็สนับสนุนข้าพเจ้าอย่างเต็มที่ในการทำงาน แล้วก็มอบบทบาทให้ข้าพเจ้าในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับสิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับบทบาทเพิ่มขึ้นในที่ทำงานนะคะข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้ดูแลสำหรับพนักงานที่เข้ามาใหม่ข้าพเจ้าได้มีการ training สำหรับในการทำงาน แล้วก็ช่วยเหลือองค์กรนะคะในเวลาที่องค์กรมีปัญหาในการทำงาน และทุกครั้งที่ข้าพเจ้าทำงาน แล้วก็ตั้งใจทำงานเนี่ยข้าพเจ้าก็เห็นว่าพระเจ้านั้นได้ทรงอยู่กับข้าพเจ้า และก็เห็นถึงการอวยพรของพระเจ้าในหน้าที่การทำงานด้วยนะคะ
หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจขอทรงให้สายตากำหนดวัน
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะพี่น้องวันนี้ ไม่เพียงแต่เรื่องของการทำงานนะคะวันนี้เองก็เป็นวันเกิดของข้าพเจ้าพอดีข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าที่ การจัดงานสถาบันในวันนี้ก็ตรงวันที่ 24 มิถุนายนเนาะก็รู้สึกอยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานของขวัญชิ้นที่ยิ่งใหญ่ให้กับข้าพเจ้านะคะของขวัญชิ้นนี้นะคะไม่ใช่รถนะคะพี่น้องไม่ใช่บ้านหรือไม่ใช่โทรศัพท์มือถือราคาแพงๆแต่ว่าพระเจ้าได้ประทานฝูงแกะให้กับข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้ารู้ว่าจิตวิญญาณของคนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าได้ร่วมรับใช้ กับพี่น้องแล้วก็กลุ่มน้องๆสถาบันทำให้ข้าพเจ้าเองนั้น ได้รับการเสริมสร้างชีวิตแล้วก็ทำให้ข้าพเจ้าเองนั้นได้รับการเปลี่ยนชีวิตมากยิ่งขึ้นเปลี่ยนทั้งด้านบุคลิกสิ่งที่ข้าพเจ้าอาจจะไม่กล้าแสดงออกข้าพเจ้าก็กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นเพื่อจะสามารถที่จะสร้างสัมพันธ์กับกลุ่มน้องๆได้เป็นอย่างดีนะคะข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าเองก็จำเริญเติบโตขึ้นผ่านคนรอบข้างผ่านกลุ่มน้องๆสถาบันทุกคนได้เช่นกันนะคะข้าพเจ้าและน้องสถาบันก็ เรามีส่วนในการรับใช้พระเจ้าอยู่ในคริสตจักรในบทบาทต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมพิเศษนะคะในคริสตจักรไม่ว่าเราจะมีวาระกิจกรรมพิเศษอะไรเราก็จะมีการแสดงของกลุ่มน้องสถาบัน มากกว่านั้นเองเราก็มีส่วนร่วมในค่ายความรักผูกพันการทำค่ายเด็กต่างๆ หรือการ สัมมนาต่างๆที่เรามีเกิดขึ้นก็มีการรับรองผู้นำขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใช้ชีวิตของข้าพเจ้าแล้วก็สำหรับน้องๆสถาบันให้มีส่วนนะคะแล้วก็มีหลายคนเองเนี่ยได้อยู่ในทีมนมัสการนะคะได้มีการปลดปล่อยของประทานทักษะตามความสามารถในการรับใช้ข้าพเจ้าเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะสนับสนุนคนที่อยู่ภายใต้การดูแลนั้นเต็มที่กับพระเจ้า สิ่งที่สร้างกำลังใจ จวบจนวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยข้าพเจ้ามีความหวังขึ้นได้ข้าพเจ้ามีกำลังใจขึ้นได้ ข้าพเจ้าบอกกับตัวเองเสมอว่าข้าพเจ้า ถึงแม้ว่างานของพระเจ้าไม่มีใครแต่ข้าพเจ้าพระเจ้าทรงใช้ข้าพเจ้าเนี่ยพระเจ้าทรงเรียกข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ยินดีที่จะให้พระเจ้านั้นใช้ในชีวิตของข้าพเจ้าและทุกครั้งที่ข้าพเจ้าตัดสินใจทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าข้าพเจ้าก็เห็นถึงการอวยพรของพระเจ้าอย่างมากมายและเห็นการสนับสนุนของพระเจ้านะคะปัจจุบันนะคะเราก็มีกลุ่มแคร์เพิ่มมาอีกหนึ่งกลุ่มแคร์แล้วนะคะพี่น้องก็เป็นความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะพี่น้องเราเพิ่งเปิดมาได้1สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะในโรงเรียนในแถบของบางบัวทองนะคะแล้วก็ข้าพเจ้าเองได้มีโอกาสได้หนุนน้ำใจสำหรับพี่น้องของเรานะคะคือน้องผักบุ้งนะคะในการไปเปิดกลุ่มแคร์ที่นั่นแล้วก็ร่วมกับน้องๆที่บางบัวทองนะคะก็มีโอกาสไปทำกลุ่มแคร์แล้ว1กลุ่มแคร์ขอบคุณพระเจ้านะคะเรามีสายสัมพันธ์ที่นั่นมีผู้เชื่อแล้วมีผู้สนใจที่นั่นด้วยประมาณถึง3คนด้วยกันก็เห็นถึงว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่รับรองจริงๆสำหรับการรับใช้พระเจ้านะคะแล้วก็ ข้าพเจ้าเองเนี่ยได้มีโอกาสดูแลสถาบันนะคะก็เป็นสิทธิพิเศษที่พระเจ้าได้มอบให้กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยากขอบคุณสำหรับคุณ Amonrat J เมืองเพียวหรือว่าน้องนิ่มนะคะก็ให้การสนับสนุนข้าพเจ้าเป็นอย่างดีในการรับใช้พระเจ้านะคะให้คนได้มีโอกาสเข้ามาร่วมการทำงานการรับใช้พระเจ้าและก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์สมบูรณ์สุขบุญเหลือด้วยนะคะที่ท่านเองก็ได้สนับสนุนและให้โอกาสข้าพเจ้าในการรับใช้พระเจ้านะคะ และทุกครั้งที่ข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะรับใช้พระเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าก็เห็นว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ดูแลรับรองชีวิตของข้าพเจ้าอย่างแท้จริงข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพี่น้องก็ได้รับพระพรอย่างนั้นเช่นกันใช่ไหมคะและภาระใจสำหรับ งานสถาบันนะคะประการแรกเลยนะคะสิ่งที่ข้าพเจ้ามีภาระใจเป็นอย่างมากข้าพเจ้าตั้งใจว่าปีนี้นะคะที่จะสร้าง ให้สมาชิกของเรามีการทำงานเป็นทีมหรือว่าเรียกว่าทีมเวิร์กในการรับใช้พระเจ้าไปในทิศทางเดียวกันในการรับใช้พระเจ้าและข้าพเจ้าอยากสร้างจน ให้เปรียบเสมือนคริสตจักรมีงานอะไรให้นึกถึงกลุ่มสถาบันให้เป็นเหมือนหัวแรงของคริสตจักรข้าพเจ้าก็ตั้งใจสิ่งเหล่านี้และสำหรับประการที่2นะคะข้าพเจ้าหวังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะเห็นสถาบันของนนทบุรีใช่ไหมคะแล้วก็สถาบันของบางบัวทองเนี่ยได้มีโอกาสจอยงานร่วมกันนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราเองจะสามารถไปสร้างสัมพันธ์ในตามโรงเรียนต่างๆข้าพเจ้าหวังใจค่ะว่าอยากจะมีผู้เชื่อเกิดขึ้นมีเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นท่ามกลางในโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยหรืออาชีวะต่างๆนะคะก็อยากจะมีผู้เชื่อเกิดขึ้นแล้วก็ ในที่สุดเองเนี่ยอยากจะเป็น mini church เกิดขึ้นด้วยก็ฝากพี่น้องทุกท่านในการอธิษฐานเผื่อสำหรับงานของสถาบันแล้วก็ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้นะคะที่ข้าพเจ้าได้รับสิทธิพิเศษอย่างแท้จริงในการรับใช้พระเจ้าขอบคุณค่ะ
เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างส่องนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน